เริ่มแล้ว SIAM J-SHOW เฟสติวัลญี่ปุ่นสุดยิ่งใหญ่แห่งปีกลางสยามสแควร์ โชว์ใหญ่ทำถึง SIAM J-SHOW Presented by Air Asia งาน Japan Festival ที่จะเนรมิตสยามสแควร์ให้เป็นแดนอาทิตย์อุทัยเพื่อให้คนไทยได้ดื่มด่ำเสน่ห์ของญี่ปุ่น ซึ่งได้เรียนรู้ผ่านการได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ท่ามกลางแลนด์มาร์คสำคัญของเจแปนแบบจัดเต็ม เตรียมพบกับสุดยอดโชว์จากศิลปินญี่ปุ่นชื่อดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นศิลปินเจป๊อป ไอดอล อนิเมะ อาร์ตทอย หรือแฟชั่นสตรีทจากฮาราจูกุ งานนี้จะเนรมิตญี่ปุ่นมาไว้ที่ใจกลางกรุงเทพ และที่พลาดไม่ได้กับบูธอาหารสุดพิเศษที่คัดสรรมาเพื่อเหล่านักชิม เรียกได้ว่าครบทุกความต้องการในงานเดียว พร้อมกิจกรรมสุดพิเศษที่จะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจตลอดทั้ง 3 วัน ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคม 2567 ที่สยามสแควร์ กรุงเทพ อย่าพลาดโอกาสสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษนี้ที่คุณจะไม่มีวันลืม
ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านอธิการบดีนะครับ ขอบคุณคุณโจนะครับแอร์เอเชียที่เป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ ก็วันนี้ก็เห็นนะครับว่าเราโชว์ใหญ่ทำถึงนะครับ ก็ศิลปินที่มาร่วมในงานก็เยอะมาก 3 วันนะครับ 29 30 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคมมาร่วมนะครับในงาน Festive เป็น Japan Festive ที่ ใช้คำว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ก็จะมีโชว์ทั้ง street show นะครับ stage show แล้วก็มี art and toy ทุกทุกทุกวินาทีเกิดขึ้นได้ตลอดเลยครับนะบนทั้งถนนของสยามสแควร์ทั้งหมด แล้วก็บนเวทีทั้งหมดทั้งสองทั้งสามเวทีหลักของเราครับผม
เราก็มาโปรโมทเส้นทางบินญี่ปุ่นเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็มีส่วนลด 27%รับรองว่าถูกที่สุดเลย ในปีนี้เลยนะครับ ก็ โชว์ใหญ่ทำถึงก็ทำถึงจริง ๆ ก็อยากให้น้องๆที่มาเดินที่นี่เลยแล้วก็ยังไม่เคยไปญี่ปุ่นจริง ๆ ก็สามารถที่จะดูประสบการณ์ว่าอยากไปเมืองไหนนะครับ เพราะว่าเรามีทั้งซุ้มเอ่ยทั้ง อุปกรณ์จำลองว่าเมืองเมืองนั้นๆมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอดูเสร็จปั๊บอยากไปเมืองไหนก็ไปที่บูธแอร์เอเชียสามารถซื้อตั๋วได้ในราคาพิเศษแล้วก็ไปดูบรรยากาศจริงที่ประเทศญี่ปุ่นได้เลยครับ
มากกว่าที่คิดด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเราบอกว่าโชว์ใหญ่ทำถึงนะครับ และเป็น J Show แต่ว่าโชว์ใหญ่วันนี้นะครับ ความคิดสร้างสรรค์ของพื้นที่เยาวชนใหญ่นะครับ แล้วก็เต็มที่มากๆนะครับ วันนี้พื้นที่ของสยามสแควร์ไม่ได้เป็นพื้นที่ของการค้าขายนะครับ แต่เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ของเยาวชนนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยนะครับ เห็นความสำคัญในการสรรสร้างนะครับ กระตุ้นนะครับ สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนมาแสดงถึงออกความสามารถนะครับ ความคิดสร้างสรรค์และ J Show เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง นี่คือโชว์ใหญ่มากๆ และทำถึงญี่ปุ่นโดยที่ไม่ต้องบินไปถึง 6 ชั่วโมง นะครับวันนี้ญี่ปุ่นแค่ปากซอย แล้วถ้าที่อยากไปมากกว่านั้นเนี่ยนะครับทางแอร์เอเชียนะครับก็มีตั๋วฟรีให้อีกนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครไม่มาไม่ได้เลยนะครับมาเห็นความคิดสร้างสรรค์นะครับของเยาวชนคนไทยและสำคัญมีวงนะครับนะ import มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับใครเป็นแฟนคลับบ้างวันนี้นะครับ3วันตลอดเลยนะครับแล้วเราจะเห็นว่าวันนี้พื้นที่สยามสแควร์เปลี่ยนไปเป็นพื้นที่เต็มไปด้วยความสุขของเยาวชนของเราครับสิ่งที่ชอบที่สุดคือ ความมีชีวิตชีวา ความเป็นหนุ่มสาว ความเป็นนะครับความสดชื่น และวันนี้นะครับการที่แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์คือการปลดปล่อยนะนี่คือพื้นที่แสดงถึง freedom นะครับนะไม่มีขอบเขตนะครับความสามารถของเยาวชนทั่วโลกไม่มีขอบเขต แล้ววันนี้เราเห็นเยาวชนชาวญี่ปุ่นด้วยเยาวชนคนไทยด้วย นี่คือความผสมผสานที่ลงตัวแล้วเรานำนะครับสยามสแควร์เป็นพื้นที่นะครับที่ดึงดูด connect นะครับสองประเทศให้มาร่วมกัน ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เห็นแล้วก็ชื่นชอบมากๆครับความสุขของทุกคนเกิดขึ้นที่นี่ครับ
ก็จริงๆก็หลักๆก็มีแน่นอนอยู่แล้ว Ballistic Boy ใช่ไหมครับWolf Hound Harmony นะครับก็ Psychic Fever นะครับก็เป็น3วงหลัก แล้วก็จะมีศิลปินอีกเยอะจริงๆ พี่เอกจำชื่อไม่หมดแล้วครับ ชื่อญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีศิลปะการวาดภาพด้วยนะครับ มีน้องๆมาโชว์ dance ด้วยนะครับ มีหลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เพลงอย่างเดียวไอดอลก็ยกกันพูดง่ายๆแทบจะเหมา flight ของแอร์เอเชียมาเลยนะครับ มากันเยอะมากนะครับ ก็อยากให้มาติดตาม สามารถเข้าไปดูในเพจของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook นะครับ IG แล้วก็ตัว X หรือ TikTok นะครับ ในนั้นจะมี line up ของศิลปินแต่ละวันอยู่หมดครับผม
คอนเซ็ปต์งานวันนี้ครับโชว์ใหญ่ทำถึงครับ ก็ได้รับเกียรติครับให้ทำแฟชั่นโชว์เปิดวันนี้
ท่านอธิการเป็นคนอยู่ใกล้ๆเด็ก
ก็อยากทำให้เต็มที่ครับ วันนี้ก็ดูเองทุกขั้นตอนเลยครับ ก็เดี๋ยวรอชมได้ครับ6:30วันนี้ครับผมจากโชฟี่เซอร์คัสพาเลทครับ
ฝากสื่อมวลชนพี่น้องทุกคนนะครับ ช่วย เรียกพวกเรานะครับ คนไทยที่ยังไม่ได้มาในงานนี้นะครับ เรียนเชิญนะครับ มาที่สยามสแควร์แห่งนี้นะครับ เป็นถนนแห่งความคิดสร้างสรรค์นะครับ เป็นถนนแห่งความที่ตอนนี้เราสร้างขึ้นมาเป็น festive และเป็น Japan Festive นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญนะครับ ตั๋วเครื่องบินของแอร์เอเชียนี่นะครับถูกที่สุดในโลกเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะเช่าไม่สามารถที่จะซื้อได้งานไหน งานนี้งานเดียวเท่านั้น ยังมีเวลาอีก3วันนะครับ ก็คือวันนี้พรุ่งนี้นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์อีก1วันเรียนเชิญด้วยครับ
วัตถุประสงค์จริงๆหลักๆนะครับก็คือว่าอยากให้พื้นที่สยามสแควร์นะครับเป็นพื้นที่แห่งความสุขและความคิดสร้างสรรค์ของเยาวชนคนไทย โดยที่นะครับเราเชื่อมโยงกับนะญี่ปุ่น วันนี้นะครับนะพื้นที่ทุกตารางเมตรนะครับของสยามสแควร์คืนให้กับเยาวชน ให้เป็นพื้นที่ที่ทุกคนนะครับได้มาแสดงออกนะครับมานะครับมีใช้ทุกตารางเมตรนะครับช้อปปิ้งนะครับแสดงออกร้องเพลงต่างๆ แล้วก็มาได้เจอไอดอลในฝันด้วย วันนี้นะครับผมว่านี่คือพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจของเยาวชนคนไทยและอนาคตนะครับเราจะไม่แค่3วันนะเราอาจจะเนรมิตเป็นฮาราจูกุตามแบบฉบับของคนไทยเลยในอนาคต และที่สำคัญมากกว่านั้นสิ้นปีแล้วนะครับ วันนี้เชิญชวนนะครับใกล้สิ้นปีเฉลิมฉลองนะครับก่อนเข้าธันวาคมด้วยความสุขที่สยามสแควร์แอร์เอเชียนะครับและก็ที่สำคัญคือ Matching Global แล้วก็วงต่างๆขนมาจากญี่ปุ่นเพื่อพวกเรานะครับ ชาวกทม และเยาวชนกทม นั่นคือวัตถุประสงค์ของการจัดงานที่แท้จริงนะครับ และนั่นคือความสุขที่เกิดขึ้นที่สยามสแควร์สยามสแควร์ for all ครับ